สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวอาทิตตาเอี่ยมสะอาดนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอมนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าในการติดต่อเจ้าหน้าที่แต่ละครั้งเนี่ย ทางลูกค้าหรือสมาชิกเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารหรือข้อมูลอะไรบ้าง ก็มารู้งานภายใต้เงื่อนไขของบริษัทศรีกรุงก่อนนะคะ ก็หนึ่งก็จะเป็นงานใหม่นะคะ งานใหม่เนี่ยก็คืองานที่ไม่เคยทำกับศรีกรุงมาก่อนเลยนะคะ และต้องการมาทำกับศรีกรุงเป็นปีแรกนะคะ เราจะเรียกว่างานใหม่นะคะ งานต่ออายุ งานต่ออายุก็คือ งานเดิมที่ทำผ่านกับศรีกรุงนะคะ แล้วปีปัจจุบันลูกค้าก็ยังคงจะทำกับศรีกรุงต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะอาจจะเปลี่ยนบริษัทก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่างานต่ออายุนะคะ สามก็จะเป็นงานโอนโค้ดนะคะ งานโอนโค้ดเนี่ยคืองานที่ลูกค้าต้องการต้องการทำประกันกับบริษัทประกันภัยเดิมนะคะ ทำกับบริษัทประกันภัยเดิม แต่จะต้องการเปลี่ยนตัวแทนนายหน้าในการดูแลนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น เป็นงานวิริยะนะคะ ลูกค้าเนี่ยจะต้องการทำกับของวิริยะ แต่ปีที่แล้วเนี่ยลูกค้าอาจจะไปส่ง เอ่อส่งโดยตรงหรือว่าส่งผ่านที่อื่น โดยที่ไม่ได้ส่งผ่านศรีกรุง แต่ปีนี้ลูกค้าก็ยังคงต้องการทำกับวิริยะเหมือนเดิมนะคะ แต่ลูกค้าจะต้องการส่งผ่านศรีกรุง อันนี้เราจะเรียกว่างานโอนโค้ดนะคะ ต่อไปเราก็มาดูเอกสารที่ใช้ในการติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ใช้ในการแจ้งงานนะคะ ก็เป็นงานต่ออายุเนี่ยใช้สำเนาบัตรประชาชน แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เอาประกันภัยเป็นในนามบริษัทให้เพิ่มให้ใช้หนังสือรับรองบริษัทนะคะ งานใหม่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสำเนาทะเบียนรถนะคะ แล้วก็สำเนากรมธรรม์เดิม หรือใบเตือนต่ออายุของลูกค้านะคะ งานโอนโค้ดเนี่ยจะต้องใช้เป็นแบบฟอร์มโอนย้ายโค้ดนะคะ อันนี้ก็ขึ้นให้เข้าไปดูหน้าเว็บนะคะ ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เป็นของบริษัทนั้นๆโดยเฉพาะนะคะ หรือว่าจะใช้แบบฟอร์มกลางนะคะ ต่อไปก็จะเป็นจะเป็นการเตรียมข้อมูลนะคะ ในการก่อนที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ในการเช็คเบี้ยเนี่ยเตรียมข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ให้ สมาชิกทราบว่าก่อนที่จะโทรเข้ามาเนี่ยควรที่จะมีข้อมูลอะไรบ้าง เพื่อไม่ต้องเสียเวลาโทรไป โทรมาแล้วก็ข้อมูลไม่ครบก็ต้องวางแล้วก็โทรกลับมาใหม่นะคะ ก็อาจจะ ช่วยลดขั้นตอนของสมาชิกได้นะคะ ข้อข้อมูลที่ต้องการนะคะก็คือยี่ห้อรถนะคะ รุ่นรถ รุ่นรถย่อยคือรุ่นอะไร ปีรถ ปีรถเนี่ยเราให้ใช้เป็นปีจดทะเบียนนะคะ ซี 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 รถหรือน้ำหนักรวมนะคะ ลักษณะการใช้รถ ลักษณะการใช้รถของลูกค้าเนี่ยเป็นยังไง ใช้ส่วนบุคคลหรือใช้รับจ้างนะคะ แล้ว แล้วก็ประเภทรถก็คือเป็นจดเก๋งกระบะตู้นะคะ หรือว่าอุปกรณ์เสริม ถ้าเกิดลูกค้าทราบว่าอุปกรณ์เสริมเนี่ยมีอะไรบ้างก็สามารถ บอกทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ข้อมูลถ้าเกิดลูกค้าเคยทำกับบริษัทประกันภัยเดิมมาก่อนเนี่ย ข้อมูลที่เราต้องการเพิ่มเติมก็คือเดิมทำกับบริษัทประกันภัยอะไร ทุนประกันภัยเท่าไหร่ ข้อมูลการเกิดเหตุมีไหม ประวัติเคลมนะคะ การจัดซ่อมลูกค้าซ่อมอู่หรือซ่อมห้างนะคะ ให้ลูกให้สอบถามลูกค้ามาเลย หรือว่าขอดูจากหน้าตารางเดิมนะคะ เพื่อไม่ต้องการเสียเวลาแบบเกิดเช็คไปแล้วซ่อมอู่ แต่ลูกค้าไม่ต้องการลูกค้าเป็นซ่อมซ่อมห้างนะคะ ก็จะได้เช็คให้ลูกค้าทีเดียวเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการคำนวณปีรถนะคะ เวลาเราดูในรายการจดทะเบียนรถเนี่ย ปีจดทะเบียนรถเนี่ยมักจะเขียนว่า จะเป็นพศพุทธศักราชนะคะ เราจะต้อง เป็นพศ พุทธศักราชเนี่ย เราจะต้องเอาปีพุทธศักราชเนี่ยมาลบด้วยห้าสี่สามคือทำให้เป็นคริสตศักราชนะคะ เราจะยึดจากปีที่ลูกค้าจดทะเบียน ก็ตัวอย่างเช่นเอาพุทธศักราชลบด้วยห้าสี่สามนะคะ อันนี้รถปีสองห้าสี่เจ็ดนะคะ ลบด้วยห้าสี่สาม ปีรถก็จะเป็นสองพันสี่นะคะ คือเราจะใช้เป็นปีคริสตศักราชนะคะ อีกวิธีหนึ่งเป็นการวิธีคิดง่ายๆนะคะ เป็นแบบเหมือนอยู่ข้างนอกอาจจะไม่มีเครื่องคิดเลขนะคะ อันนี้ไฟแนนซ์อาจจะใช้กันเยอะ ก็คือเอาปีพุทธศักราชไปบวกด้วยห้าเจ็ดนะคะ อ่ายกตัวอย่างเช่นรถจดทะเบียนปีสองห้าสี่เจ็ดนะคะ บวกด้วยห้าเจ็ด บวกแล้วได้สองหกศูนย์สี่ใช่ไหมคะ เราจะใช้แค่ศูนย์สี่ สองตัวหลังเท่านั้นนะคะ อ่าก็ใช้แค่สองตัวท้ายก็จะเป็นปีรถสองพันสี่นะคะ อ่าการคำนวณทุนประกันภัยนะคะ คำนวณยังไง ในกรณีเป็นรถป้ายแดงนะคะ ให้สอบถามราคาซื้อขายที่ชัดเจนนะคะ เมื่อได้ราคาซื้อขายแล้วเนี่ย เราจะให้เอามาคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในกรณีนี้จะยกตัวอย่างราคารถป้ายแดงซื้อมาที่ล้านสองนะคะ เอามาคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุนประกันภัยที่สามารถทำได้ก็คือ เก้าแสนหกหมื่น นะคะ ของตัวป้ายแดงเนี่ยจะเอามาคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าบริษัทประกันภัยเนี่ย อยากให้ผู้เอาประกันภัยเนี่ยมีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยนะคะ เกิดว่าซื้อรถมาแล้วขับไป สองสาม วันไม่ถูกใจไปจอดแล้วเกิดหายอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ของที่เขาจะให้คิดทุนประกันภัยแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อนะคะ ในส่วนของรถปีที่สองรถปีที่สองเนี่ยคือเอาทุนประกันภัยเดิมเมื่อของปีที่แล้วมาคูณด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ปีที่แล้วเนี่ยทุนประกันภัย เก้าแสน นะคะ คูณด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุนประกันภัยที่สามารถทำได้คือก็คือ แปดแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคูณมาแล้วอาจจะเป็น แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ปัดเป็นเลขศูนย์ตัวกลมๆให้เป็นหลักหมื่นเลยนะคะ อ่ะในกรณีถ้าเกิดสมมุติว่า ปี ปีที่สองเนี่ยคืออาจจะไม่มีหน้าตารางเดิมใช่ไหมคะก็เราก็จะไม่ทราบว่าหน้าตารางเดิมหรือว่าเดิมปีที่แล้วเนี่ยลูกค้าทำทุนประกันภัยไว้เท่าไหร่เราก็อาจจะสามารถไปเช็คราคาในวันทูคาได้นะคะก็โดยเอามาคูณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะได้ทุนรถปีปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณคิดค่าคอมมิชชั่นของสมาชิกนะคะ สูตรของการคำนวณค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็คือเราเอาเบี้ยรวมภาษีอากรนะคะมาคูณ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า นะคะหรือว่าจะเอามาคูณ เก้าสิบสามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเอามาคูณแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นเบี้ยสุทธินะคะ เมื่อได้เบี้ยสุทธิมาแล้วเอาเบี้ยสุทธิเนี่ยคูณด้วยค่าคอมมิชชั่นนะคะที่สมาชิกจะได้รับก็จะได้เป็นรายได้ของสมาชิกนะคะแล้วก็ จะเอามาคูณ ก็คือเอารายได้ของสมาชิกเนี่ย นะคะเมื่อเราได้ได้รายได้ของสมาชิกแล้วจะต้องเอาเบี้ยรวมมาลบด้วยรายได้ของสมาชิก เมื่อเอามาลบแล้วเนี่ยก็จะได้ยอดนำส่งนะคะก็คือยอดนำส่งที่หักส่วนลดนะคะอันนี้ก็สามารถคิดเองได้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้นะคะ Toyota Altis นะคะประเภทหนึ่งนะคะวิริยะเบี้ยรวมภาษีอากร สองหมื่นสองพัน บาทนะคะซื้อพรบด้วยนะคะเป็นรถเก๋งนะคะ ประเภทหนึ่งส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ พรบกับประเภทเนี่ยเราจะต้องแยกคิดนะคะ เพราะว่าพรบกับประเภทเนี่ยส่วนลดไม่เท่ากันนะคะเราก็ลองมาคิดประเภทก่อนนะคะเอา สองหมื่นสองพัน นะคะมาคูณด้วย ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นเบี้ยสุทธินะคะ สองหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ นะคะก็คูณด้วยส่วนลดก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อคูณมาแล้วเนี่ย ก็จะได้ส่วนลด สามพันเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด หรือว่าเป็นรายได้ของสมาชิกนะคะเมื่อรายได้ของสมาชิกมาแล้วจะคิดเบี้ยนำส่งบริษัทก็จะเอาเบี้ยรวมลบด้วยรายได้ของสมาชิกนะคะก็จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์สาม นะคะอันนี้เนี่ยต้องรบกวนให้ทางสมาชิกเนี่ยโอนเป็น หนึ่งแปดเก้า เก้าสองเก้า นะคะเป็นปัดขึ้นบาทสองบาทอย่างเงี้ยค่ะให้ปัดขึ้นไปเลยนะคะสูตรเนี้ย สามารถใช้ได้ในนามบุคคลนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในนิติบุคคลเนี่ย ถ้าเกิดต้องการออกหนังสือ หักหน้าที่จ่ายนะคะต้องโทรมาที่เจ้าหน้าที่ให้เช็คให้นะคะเพราะว่าสูตรเนี้ยใช้ได้แต่อาจจะมีดิฟกันบาทสองบาทนะคะ อ่ะแล้วถ้าเกิดเป็นรถเก๋งล่ะคะคิดยังไงเป็นรถเก๋งเนี่ยก็คิดเหมือนกับประเภทนะคะก็เอา หกสี่ห้าจุดสองหนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์เก้า นะคะ อ่ะก็จะได้เบี้ยสุทธิเป็นหกร้อยนะคะหกร้อยเนี่ยคูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะก็จะได้ส่วนลดเจ็ดสิบสองบาทนะคะ นะ ก็จะเอา หกสี่ห้าจุดสองหนึ่ง ลบ เจ็ดสิบสอง บาท ก็จะได้เบี้ยนำส่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็รบกวนให้สมาชิกปัดขึ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดในระบบของศรีกรุงเนี่ย เมื่อหักแบบตัดจ่ายไปเรียบร้อยเนี่ย ถ้าเกิดมีเงินเกินทุกบาททุกสตางค์เราก็จะรวบรวมแล้วก็โอนคืนสมาชิกอีกทีหนึ่งนะคะ ผลประโยชน์เนี่ยถ้าเกิด เราวันนี้มีเช็คไปแล้วค่าคอมเท่านี้ ถ้าเกิดยังไม่มีการแจ้งงาน ก็ลองถ้าเกิดจะมีการแจ้งงานอีกรอบหนึ่งเนี่ย ลองให้โทรมาเช็คกับ น้องอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยยังเท่าเดิมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกเดือนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นช่องทางการชำระเงินนะคะ ว่าศรีกรุงเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างนะคะ ค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเต็มจำนวนแล้วก็แบบเงินผ่อนนะคะ อัน อันดับแรกเราก็มาดูแบบเต็มจำนวนก่อนนะคะ ว่าแบบเต็มจำนวนเนี่ยชำระได้วิธีไหนบ้างนะคะ ก็ชำระได้เงินสดนะคะ การชำระเงินสดเนี่ยก็สามารถชำระได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ของสำนักงานใหญ่หรือว่าสาขานะคะ สาขาของเราเนี่ยก็มีอยู่ ยี่สิบ กว่าสาขา ทางลูกค้าหรือสมาชิกเนี่ยสามารถเดินไปชำระได้เลยนะคะ การโอนเงินนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยโดยตรงนะคะ หรือว่าโอนเข้าบริษัทศรีกรุงก็ได้นะคะ การโอนเข้าบริษัทศรีกรุงเนี่ยให้เน้นย้ำว่าจะต้องโอนชื่อบัญชีที่เป็นชื่อบริษัทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นชื่อบุคคลเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะค่ะ แล้วก็การรับเช็คนะคะ เราจะรับเช็คเฉพาะที่เป็นเช็คของลูกค้าเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่เป็นในนามนิติบุคคล สั่งเช็ค ได้ สามารถลงเช็คล่วงหน้าได้ไม่เกิน สิบห้า วันนะคะ นับจากวันคุ้มครอง แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องได้รับเช็คตัวจริงก่อนเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถแจ้งงานได้นะคะ ถ้าเป็นบัตรเครดิตเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดเป็นของบริษัทประกันภัยเนี่ยก็จะเป็นรูดเป็น mail order นะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมหรือว่าใครที่จะเป็นคนสามารถรูดได้เนี่ยต้องให้ไปดูรายละเอียดหน้าเว็บนะคะ ว่าของแต่ละบริษัทประกันภัยเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นรูดของศรีกรุงเนี่ยจะเป็นใครรูดก็ได้นะคะ เป็นลูกค้าเป็นสมาชิกหรือเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะ ก็ค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณีนะคะ ก็การชำระเงินเนี่ยชำระทันทีณวันแจ้งงานนะคะ อ่ารูปแบบที่สองนะคะก็จะเป็นรูปแบบการผ่อนนะคะ การผ่อนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ ก็คือผ่อนเงินสดกับผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะคะค่ะ ก็ผ่อนได้สูงสุดหกงวดนะคะ ค่าทำเอ่อดอกเบี้ยก็ไม่มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็การผ่อนในแต่ละงวดเนี่ยต้องไม่ต่ำงวดงวดไม่ต่ำ การชำระแต่ละงวดเนี่ยต้องชำระไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่องวดนะคะ การแจ้งงานผ่อนเงินสดจะต้องแจ้งล่วงล่วงหน้า สอง วันทำการนะคะ วันคุ้มครองต้องแจ้งล่วงหน้า อ่ะการผ่อนแบบเงินสดนะคะ หลักเกณฑ์การผ่อนเนี่ย ผลประโยชน์หรือค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะลดลงงวดละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามจำนวนงวดที่ผ่อนนะ ถ้าเกิดสมมติว่าผ่อนหกงวดค่าคอมมิชชั่นก็จะลดลง หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประเภทหนึ่งเนี่ยผ่อนได้ตั้งแต่ สองถึงหก งวด แต่ถ้าเกิดเป็นประเภทอื่น สาม สี่ ห้า นะคะ หรือว่าเป็น non motor นะคะ ก็จะผ่อนได้ สองถึงสาม งวดเท่านั้นนะคะ การชำระเงินในงวดแรกเนี่ยชำระทันทีณวันแจ้งงานนะคะ พร้อมกับค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อถ้าเกิดคิดแล้วไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ คิดแล้วต่ำกว่า หนึ่งร้อย ก็เป็นขั้นต่ำ หนึ่งร้อย นะคะ งวดถัดไปก็ชำระไม่เกินวันคุ้มครองนะคะ การคำนวณค่างวดเนี่ยผ่อน สอง งวดจะแบ่งจ่ายงวดละเท่าๆกันก็ให้มาหาร สอง ได้เลย แต่ถ้าเกิดผ่อนตั้งแต่ สามถึงหก งวดเนี่ย งวดแรกชำระที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันภัยนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างที่เบี้ยประกันภัย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าผ่อน สอง งวดเนี่ย ก็เอา หนึ่งหมื่น หาร สอง เลยนะคะ งวด แล้วก็มาคูณด้วย เอา หนึ่งหมื่น มาคูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นค่าธรรมเนียมนะคะ ก็จะเป็น สองร้อย นะคะ ก็คืองวดแรกก็ต้องชำระ ห้าพัน บวก สองร้อย นะคะ ก็จะเป็น ห้าพันสองร้อย งวดสุดท้ายก็เอา หนึ่งหมื่น มาลบด้วย ห้าพัน ก็จะเป็นงวดสุดท้ายชำระที่ ห้าพัน นะคะ ถ้าเกิดผ่อน หก งวดก็คือเอา หนึ่งหมื่น บาทคูณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็บวกค่าธรรมเนียม สองร้อย ก็จะเป็น สามพันเจ็ดร้อย นะคะ งวดที่เหลือก็เอามาหาร ห้า นะคะ จำนวนงวดละเท่าๆกันก็คืองวดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ จำนวน ห้า งวด การจัดส่งกรมธรรม์ จัดส่งกรมธรรม์ของเงินผ่อนเนี่ย จัดส่งได้หลังจากที่ลูกค้าชำระเงินงวดสุดท้ายเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ การคืนผลประโยชน์ของสมาชิกเนี่ย ก็คืนได้หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยชำระงวดสุดท้ายครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว โดยผลประโยชน์เนี่ยจะถูกลดลงงวดละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดผ่อน สาม งวด ผลประโยชน์ก็จะลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอกสารที่ใช้ในการผ่อนนะคะ เป็นใบคำขอสินเชื่อนะคะ ใบสัญญาสินเชื่อ ใบคำ ใบคำขอยกเลิกนะคะ สำเนาบัตรประชาชน ในสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยจะต้องระบุด้วยนะคะว่าใช้ในการผ่อนของทะเบียนอะไรนะคะ ให้ระบุลงไปเท่านั้นนะคะ แล้วก็เซ็นชื่อกำกับนะคะ ในกรณีที่ชำระล่าช้านะคะ ชำระล่าช้าไม่เกิน เจ็ด วันก็จะเก็บค่าปรับ ค่าปรับ สองร้อย บาทต่อครั้งต่องวดนะคะ ถ้าเกิดชำระเกิน เจ็ด วันก็อาจกรมธรรม์เนี่ยก็อาจจะถูกถอนหรือถูกยกเลิกนะคะ โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะ การผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะคะ ก็จะมีของกสิกร กสิกรเนี่ยผ่อนได้ สองถึงหก งวดนะคะ ธนาคารกรุงศรีผ่อนได้ สามถึงหก งวดนะคะ ถ้าเกิดเป็น Citibank เนี่ยได้แค่ สี่ และ หก งวดเท่านั้นนะคะ ก็จะธนาคารกสิกรกรุงศรี Citibank เนี่ยใช้เป็น Mail Order ของศรีกรุงนะคะ ถ้าเกิดเป็นของไทยพาณิชย์เนี่ยผ่อนได้ สี่ และ หก งวดเท่านั้น เอกสารที่ใช้เนี่ยใช้กรอกแบบฟอร์มของไทยพาณิชย์เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ค่าธรรมเนียมในการผ่อนเสีย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากยอดที่รูดนะคะ จะเป็นโอนเงินเพิ่มเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าจะรูดรวมก็ได้นะคะ การจัดส่ง การจัดส่งกรมธรรม์ของผ่อนผ่านบัตรนะคะ ก็สามารถรับได้เลยหลังจากที่กรมธรรม์ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ การคืนผลประโยชน์เนี่ยก็คืนหลังจากที่กรมธรรม์เนี่ยออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามสามารถคืนผลประโยชน์ได้เลยนะคะ ผลประโยชน์ก็จะลดลงงวดละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะเป็น Mail Order นะคะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของบัตร สำเนาบัตรเครดิตของเจ้าของบัตรนะคะ สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาบัตรเครดิตเนี่ยให้ลูกค้าเซ็นมาด้วยนะคะว่าใช้เพื่อทำอะไรนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็จะง่ายสำหรับลูกค้าหรือว่าสมาชิกนะคะ ก็จะเป็นช่องทางการชำระเงินแบบ Payment Gateway นะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลนะคะ ก็จะรูดได้ทั้งเต็มจำนวนแล้วก็รูดได้แบบผ่อนนะคะ การรูดเต็มจำนวนเนี่ยรับทุกธนาคารนะคะ รับทั้ง Visa Mastercard นะคะ ค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่รูดนะคะ ก็สามารถรวมหรือแยกได้เหมือนกันนะคะ ผลประโยชน์ก็ตามระดับสมาชิกนะคะ การรูดผ่อน การรูดผ่อนเนี่ยรับเฉพาะบัตรเครดิตของธนาคารกสิกรเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้ตั้งแต่ สามถึงหก งวด ยอดรูดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่องวดนะคะ ค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่รูด ก็สามารถรูดรวมก็ได้หรือโอนแยกก็ได้นะคะ ผลประโยชน์ก็ลดลงงวดละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางสรุปนะคะว่าเปรียบเทียบการผ่อนนะคะว่าผ่อนแบบเงินสด ผ่อนแบบเป็นใช้ Mail Order หรือว่าเป็น Payment Gateway นะคะ เอกสารที่ที่ต้องใช้นะคะ ทั้งผ่อนเงินสดแล้วก็ Mail Order นะคะ ก็ต้องใช้เอกสาร แต่ถ้าเกิดเป็น Payment Gateway เนี่ยลูกค้าไม่ต้องเสียเวลามานั่งเตรียมเอกสารนะคะ ค่าค่าธรรมเนียมในการผ่อนผ่อนแบบเงินสดเนี่ยก็ค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขั้นต่ำก็ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเกิดเป็น Mail Order สองเปอร์เซ็นต์ เป็น Payment Gateway เนี่ยเสีย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าปรับล่าช้า ถ้าเกิดเป็น Mail Order หรือ Payment Gateway อันนี้จะไม่มีในส่วนของค่าปรับล่าช้านะคะ ถ้าเกิดเป็นผ่อนแบบเงินสดนะคะ ก็ค่าปรับก็ สองร้อย บาทต่อครั้งต่องวดนะคะ อันนี้ล่าช้าไม่เกิน เจ็ด วันนะคะ การจัดส่งกรมธรรม์ถ้าเกิดเป็น Mail Order หรือ Payment Gateway เนี่ย ก็สามารถรับกรมธรรม์ได้ทันทีหลังจากที่กรมธรรม์เนี่ยออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นผ่อนเงินสดเนี่ยได้รับงวดสุดท้ายหลังจากที่ลูกค้าชำระเรียบร้อยแล้วนะคะ การคืนผลประโยชน์ของสมาชิกนะคะ ถ้าเกิดเป็น Mail Order กับ Payment Gateway เนี่ยสามารถรับได้ทันทีหลังจากที่กรมธรรม์ออกเรียบร้อยแล้วในระบบตัดจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบเงินสดเนี่ยรับงวดสุดท้ายนะคะ การยกเลิกหรือถอนกรมธรรม์นะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบเงินสดเนี่ย ก็ถ้าเกิดเกิน เจ็ด วันก็จะถูกส่งยกเลิกหรือถอนนะคะ โดยที่ไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า แต่ถ้าเกิดเป็น Mail Order หรือ Payment Gateway อันนี้ไม่มีความเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าเกิดเป็นผู้คนที่จะสามารถผ่อนได้นะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นเงินสดเนี่ยจะเป็นขอสงวนสิทธิ์สำหรับผู้เอาประกันภัยเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็น Mail Order หรือ Payment Gateway เนี่ยเป็นใครก็ได้เป็นสมาชิกเป็นทางลูกค้าหรือว่าจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการจำกัดการผ่อนนะคะ ถ้าเกิดเป็นเงินผ่อนเนี่ยผ่อนได้เฉพาะสมาชิกที่สมัครมีอายุเกิน หก เดือนขึ้นไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดไม่ถึง หก เดือนเนี่ยสามารถผ่อนได้เฉพาะงานที่เป็นรถของตัวเอง หรือว่าญาติพี่น้องที่เป็นนามสกุลเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดเป็น Mail Order หรือ Payment Gateway เนี่ยเราไม่จำกัดอยู่แล้วนะคะ วันเริ่มคุ้มครองผ่อนแบบเงินสดต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย สอง วันนะคะ ถ้าเกิดเป็น Mail Order หรือ Payment Gateway เนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ก็แจ้งวันคุ้มครองภายในวันโดยที่แจ้งงานก่อน สี่โมงนะคะ อย่างที่อบรมไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คืออยากให้สมาชิกเนี่ยได้ทราบว่าก่อนที่จะโทรมาหาทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้าง หรือว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ในการติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อไม่ต้องเป็นการเสียเวลาโทรเข้ามาหลายๆรอบนะคะ หรือว่าโทรมารอบแรกคุยกับคนนี้ โทรมารอบที่สองอาจจะไม่ได้คุยกับคนนี้เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นของการเงินนะคะ ของการเงินเนี่ยก็จะสอนว่าของศรีกรุงเนี่ยของเราเนี่ยชำระได้ช่องทางไหนบ้างนะคะ ก็คืออันเนี้ยสามารถดูได้ที่หน้าเว็บทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินผ่านของศรีกรุงหรือว่าทางของบริษัทประกันภัยนะคะ เลขที่บัญชีอะไรนี่ก็สามารถดูได้หน้าเว็บหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเงินผ่อนเนี่ยก็จะสรุปไว้ให้หมดเลยนะคะ ว่าของเงินผ่อนเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เอ่อใครบ้างที่สามารถผ่อนได้นะคะ ผ่อนได้โดยวิธีไหนบ้างนะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะคะ ไม่ต้องติดต่อเข้ามา